โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันโคเรียโอเพ่น 2024 รอบแรกวันที่ 27 สิงหาคม เวลา 10:50 น.คู่ที่ 2 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว พิงค์พิชามนโอภาสนิพัฒน์มือ 105 ของโลก พบกับคิมโจเอินมือ 100 ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา 12:30 น.คู่ที่ 4 คอร์ต 4 ประเภทชายคู่ เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะ กับสกายกิตินพงษ์เกตเรนคู่มือ 18 ของโลก พบกับแดเนียลลุนการ์ดกับแมตต์วัตเตอร์การ์ดคู่มือ 29 ของโลกจากเดนมาร์ก เวลา 13:20 น.คู่ที่ 5 คอร์ต 3 ประเภทหญิงคู่ มุกออนิชาจงสถาพรพันธ์ กับแอนฟิลสุกิตาสุวชัยคู่มือ 120 ของโลก พบกับเต็งชุนซวนกับหยางชูยุนจากไต้หวัน